ปีนี้คู่เรา
ฮอตมาก
ค่อนข้างจองเยอะมาก
โอ้ย
เอเจนซี่โทรสายไหมแล้วค่ะ
เขาฮอตกันเยอะมากนะคู่เราอ่ะ
จังหวะนี้แหละมา
ยังไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะคิว
ยังเลย
เอ้ย
ได้อีกเหรอยัง
นานี่คิวยังว่าง
โอ
ได้อีกเหรอ
อยู่ปะวะ
้ย เมื่อไหร่จะได้ทำงานเยอะๆสักที
โอ้
โอ้ย
มีนาเมษาพฤษภายังว่างอีกเต็มเลยเนาะ
โอ้ ว่างอยู่เลย
ฝากเนื้อฝากตัวลูกค้าว่าเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง
จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานผมกับสกายจะตั้งใจทำงานแบบสุดสุดชีวิตนะครับก็
ครับ
จ้างสกายนันนี้ได้นะครับ
ครับ
แบบพวกเรายินดีพร้อมแบบพลีชีพทุกการทำงานเลยครับ
ใช่
พวกเราไม่ต้องห่วงอย่าเพิ่งตัดสินใจ จากภายนอกนะครับ
เออ
พวกผมอะสดใสยิ้มแรกเลย
ใช่
ได้แล้วก็พวกเรา
ครับ
enjoy ทำงาน entertain ให้ดีที่สุด
ใช่ไม่เคยอ่อม
ใช่ถ้าแบบเผลอทำไม่ดีบางงานผมจะแก้ไขทันทีครับใช่
เออ
ครับ
สัญญานะ
ครับทุกงานทุกอย่างเข้าได้หมดนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าช่วยเสิร์ฟงานให้พวกเราด้วยครับ
ครับ
ครับ